ค่ะช่วงนี้เขาสีไม่อันขยับจังหวะแล้วนะคะเมื่อกี้ จังหวะอันนั้นนะคะบัดนี้ ไปกันต่อครับขอแล้วขอ ขอแล้วบ่แต่งกันแล้วกันค่ะ โอมันใจ
โอ้ย ยังบ่มั่นใจอยู่ติเลย
ขอบคุณ Super Thanks ด้วยนะคะ
ขอบคุณ Super Thanks ค่ะ
ขอบ ขอบคุณทุกคำติชมทุกทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มากัน เสียแรงที่น้องนี่รอ พอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมอ่อนหมอนข้างวังเชย แต่พี่เงียบหายไปเลย หายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียง ไว้แนบข้างยังแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำข้างหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนา มันเจ็บอุราไปหาเขาข้างเดียว เลี้ยวบังหน้าของตัวในแหวน แฟนจ้าไปทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างว่าแต่ คอยเศร้าแล้วเป็นอย่างว่ามา คนหลอกคนลวงสั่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 งเด้อผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสักใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลาย ต้มโลดอายคันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาขอมามันเหลือแห้งตั้งท่ามันไอดินและฟ้า ขอแล้วมิดเลย ผู้ถูกเย้ยมันนายเอาเหลือจังมันเสียแรงรอ ได้สู่ขอ ก็ยังห่าง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาลัยน้ำใจด้วยนะคะ เลี้ยวเบิ่งหน้าของโตในแหวน แฟนจักกันทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ คอยเสาแรงเป็นอย่างบ่มา คนหลอกคนลว สั่ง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 เด้ผู้ชายทุกรายเจ้าสิบอก มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากซับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายคันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาขอมามันแต่แห่งตั้งท่ามันนายดินและฟ้าขอแล้วมิเฉย พูดถูกเยยมันนายเอาเหลือจังเสียแรงรอ ได้สู่ขอ ก็ยังห่าง
เออ ชมลีลานาฏศิลป์ของกีฬานะคะเอา เอาสู่เขาลูกสู่เขามาแอลน้อยๆมาเฮ็ดดีเด้อ
เพิ่นเฮ้ย เบิดงามกับกองอยู่นี่แล้วผู้เดียวนี่แล้ว เบานี่ก็ยังว่าครับ
บ่าวนี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มาตามหาใครนะบาวนี่พ่อแดงกลับแล้วนะ
คือวางสั่น
บ่าวนี่กับพ่อแดงเป็นอะไรกัน
ฮะ คือวางสั่น
ฮะ
เออคู่สมรสค่ะ
ว้ายไม่ใช่คู่มั่นคู่มั่นนะที คู่มั่นพ่อแดงนะ
ต่างกันจังไหนสิพี่คู่มันกับคู่สมรส
เอาคู่สมรสก็คือแต่งงานแล้วไงอันนี้คู่มั่นเฉยๆ
เออคู่มัน
เออยังไม่ได้แต่ง
อัน อันที่เราให้ฟังนะคะอันตอนตอนตอนอยู่ในนี่นั่นคู่ไม้ค่ะ
อืม เออเออ
ตอนอยู่ในนี่บ้าวหนิมยางมากพอดีพ่อแดงกำลังอันอันจับกวดน้ำทิพย์น่าจับกวดน้ำทิพย์ขึ้นมาอีบ่าวนี่ก็เลยมาเลี้ยหนาเลี้ยตาอยู่เลย
อืม เออ เออก็เลยเป็นที่มาของคำว่าครูมา
จูบปากคุณเลย
ว่า ก็เลยได้เป็นครูหมันกันตั้งแต่มือนั้นเป็นต้นมา
นั่นค่ะคู่อันคู่ไม้
อ๋อ เออครูไม้ครูไม้เอาไม้กับไม้
ผู้ไม้ผู้ไม้
ไม้กับมันเนี่ยมันคือกันเนาะ
โอ้คือกัน
โอ้ย
ไม้นี่คือเบิ่งกันไว้ซื่อๆเออแต่มันนี่คือเอาแหวนมาจองไว้แล้วเออ
อ๋อ อืมอันนี้ไม้ตากันไว้ซื้อ
อันนี้ไม้ตากันไว้ซื่อนะ
แสดงว่าเบานี้เอาไม้พอแดงไว้เรียกไว้
ไม่พ่อแดงไม้มันก็ว่าจัก
มันก็ไม้ทุกคนน่ะล่ะ
บ่
เป็นไผก็เนี่ยเหมือนนี่ล่ะ
เอาแสดงว่าไม้นุ่งไว้กันมันบ่เนี่ย
เป็นกะ
อ้าวขอบคุณพี่น้องหลายๆกันแล้วกันครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้พวกเราบ้านศรีวิไลกันแล้วกันเด้อครับผม
บอกพ่อพ่อแม่แม่ไปสำโรงพรุ่งนี้เจอกัน
อ่า
มื้ออื่นเจอกันนะฮะนะคะอยู่สำโรงนะคะจังหวัดเออ
อุบลครับอุบลราชธานีนะครับ
อุบลราชธานีนะคะซื้อกันสักอย่างเหมือนกันลืมค่ะลืมแน่นะคะอันจังไดกะผู้ใดอยู่ใกล้ผู้ใดอยู่ไกลก็มาเบิ่งคือเก่าเด้อค่ะจังไดกะฝากพ่อพ่อแม่มาเป็นกำลังใจมาเต้นให้นะฮะเด้อค่ะ
โอ้ ย อืม อ่า
ฝากก่อนล่ำไม้น้ำ
ฝากกอลัมน์ใหม่นั่นด้วยค่ะเออขอไม่มาไม่ได้ไม่บานสงครามกับความรักนะคะแล้วก็ ที่พ่อภูเพิ่งแต่ง
อ้อมกอดออนไลน์
อ้อมกอดออนไลน์นะคะ
อาจจะพยายามเร่งพโนให้เสร็จทันปีใหม่
เอ่อต้องต้องเร่งพโนนะคะเพราะว่าถ้าพโนเพลงถ้าพโนเอาเพลงจับจุดแล้วมันจะดีนะคะถ้า
อื
ถ้าไม่เอาเพลง
จับจุดจับจุด
ม
จับจุด
แล้วดีใช่ไหม
ถ่ายเวลาพอโน่ปักประมาณจักเดือนหนึ่งนี่บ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 ่ปังมันบ่
ธิดา
อัน
พอโน่เบิ่งไลฟ์สดพอโน่ตกใจแล้วตอนนี้
ได้ยินข่าวว่าอันจะเอาเพลงจับจูดประมาณนั้นหาเพลงเหมือนนะสิประมาณนั้นแหละค่ะ
เออ
อ่า
อันเมื่อยในเด้อค่ะพนุ
วันที่สิบวันที่เท่าไหร่ก็
วันที่สิบแปด
สิบแปดนะครับ
สิบแปดนะคะจับจูดพ่อโน่ห้าเพลง
หนูจะไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเลยสิบเจ็ดไปเคาะดนตรีสิบแปดใส่จริงเลย
เออ
นะ
ว้า
ให้หนูข้อดนตรีน่ะ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับหนูดอก
ไปจับไปเคาะคีย์
โอ้ย
งานจับจูดอีกแล้ว
งานจับจูนนะคะ
อ่าพ่อโนสั่นแล้วตอนนี้
โอ้ยสิจนที่จนพอโน่เนี่ยเนาะ
ตอนนี้หนูอันหนูคิดฮอดน้องนับดูนะคะแล้วก็ไปไปถึงตรงนั้นก็
เราเถอ เอฟซี
คิดถึงต้นมะพร้าวนะคะว่าไปทีไรก็ได้กินทุกทีนะคะ
อร่อยมากใช่ไหมเออ
หวานฉ่ำ
เฮ้ยหวานชาว
ไปไปปีนเอาบ่ล่ะปีนเอาเองบ่
บักข้าวพ่อโน่จนสิเบิดสวนแล้ว
เออ
บ่ได้ปีนยาก
ขึ้นเองอยู่บ่ล่ะไปก่อนนะ
ทั้งกินทั้งห่อเนาะ
ตำตำ ตำบ่
หืม
ทั้งกินทั้งห่อค่ะกินด้วยห่อด้วย
เมื่อไหร่แซงอะล่ะ
อ่า
หวานฉ่ำ
มันสอนเด้
หวานฉ่ำพอนะ
เอา อีลาธิดาลาวเกินอันร้องให้ฟังแหน่เพลงไหม
เอา
อ๋อ
ได้หรือยังเอา
ลองลองแล้วได้ค่ะมึง
สงครามสงคราม
กิน
เอาหน่อยๆหน่อยๆเอาหน่อยๆก็ได้ลูก
อุ้ย นี่หน่อยเออ สาย
พ่อ
เอาดี
พ่อเราบอก เอาอีกไหมเอาเจ้าของมือหนึ่งไป
สายฝนรินห้ำย้อย ตกห้ำย้อยดอกประมวง
ดอกจำปา
ดอกจำปา
มันกำลังสิรุนร่วงว่ะ
มันกำลังสิหล่นลวง
เฮ้ยทำไมยังมาร้องได้เนี่ยมันกำลังสิลดลวงฤดูแล้งก็ผ่านไป ฤดูฝนเริ่มใกล้พอนะคะอันจังเลย
สวดสว
ถ้าถ้าไปฟังเพลงเต็มนะคะถ้าไปฟังเพลงเต็มนะคะจังเลยค่ะ
ดสวดสวดให้เพื่อนเนี่ยครับ อ่า
ฝากด้วยนะคะสืบสานตำนานเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะฝากคุณพ่อแม่แม่
ครับผม
ความที่เบิดมือวันนี้เพลงนี้
เป็นกำลังใจเอ็นดูให้น้ำด้วยค่ะถ้าอัยากฟังเต็มเพลงก็ไปฟังทางเพจพ่อภูเอ้ยทางช่องเฮ้ยทางช่องแดงนะคะพ่อภูศรีวิไลได้เลยนะคะฝากด้วยนะคะสืบสานตำนานเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะเป็นเพลงที่แปดแล้วนะคะ
คร บ ครับ ครับเร็วๆนี่เด้อครับ
เร็วๆนี้ค่ะ
ก่อนปีใหม่สิได้ฟังแน่นอน
เดี๋ยวฟังแน่นอนค่ะ
ขันพ่อโน่เฮ็ดทัน
เอาไปเปิดฟังปีใหม่
คิดว่าพ่อโน่สิเฮ็ดให้ท่านบ่เอา
กันค่ะเพราะว่าต้องเร่ง
ขันบ่ทันเด้ขันบ่ทัน
มันทันปีใหม่
ทันบ่ทัน
ขันบ่ทันเฮ็ดจังได
มาท่านมา
ทันบ่ทันบ่ทัน
เฮ็ดจังได
สวน
บ่ท่านเผาบนสวน
ว้า
มันเป็นเมื่อแต่บักเผาเด้
เบิดหยังอีก
เงินก็เหมือนพร้อม
ว้าย
กล้วยก็เหมือนพร้อมนี่เงินหนาวมาเหมือน
อืม พอน้อยไปใส่เสียงบนนอกบ้านนี่ย่านผีประตูเฮียนลัดอยู่
ประตูหน้าบ้านลัดแท้
เห็นรถศรีวิไลเข้าไปย่านย่านไม่เข้าอยู่ดอก
ปีนเขาก็ได้ตัวบ่ได้มีน้ำนี่ล่ะ
แล้วเบิ้งเราสิลักหนีไปต่างประเทศ
เขาก็ไปนั่ง
ๆเอา
เอาซองเบิงซองเบิงไกลๆดูหน่อยมีผู้ใดให้รางวัลบ่
เอาตอบ ตอบจดหมายก้อมแน่นั่น
เอาตอบจดหมายก่อนสิลูก
เอาไปอ่านสิ
เพิ่นว่าไปลักบอกข้าวมาเว้าเป็นตะตกแท้ลูกว่าซั่น
บ่บ่ตกค่ะ
บ่ตกดอกค่ะเพราะว่าธิดาเราบ่ได้ขึ้น
เอ๊ยยังล่ะคะนี่อ่านว่าถึงไหน
เสียล่ะ อะไรล่ะ เสียงสุดยอดเพิ่นว่า
สวยงามมากครับผมสอนสอนสิริสิโอ้ยอ่านอย่างไรล่ะ
ใส่ล่ะ
ดอนไส้สิริบ่อันนี้
ดอนชัย ชัยสิทธิ์
สอนชัย
ขอบคุณนะคะ
โอ้ย พอเถอะพรุ่งนี้มีงานพระห้วยคือว่าดีเถอะ
ถือใจว่าเจ๊
ไหนล่ะคะ
คือว่าดีแต่นี่ดี
เอาจ้างลงเนี่ย
นี่ จ้างลงนะตีเนาะ
เออจ้างลงเนี่ยค่ะจ้าง
สบายดีธิดาดิ้งน้อยเพิ่นว่า
สวัสดีค่ะ
เห็นบ่เนี่ย โอ้สบายดี ใช่ล่ะ
เดี๋ยวจะเอาอีกแค่แปดเพลงนะคะ
ห่วยมาสร้างไว้ต่อด้วยหนุ่มภูเขียว
เบี้ยวเช้าชุมแพ
เนี่ย เบี้ยวสาวซุมแพด้วยเด้อได้พอละ
อุ้ยท่านเด็กแกได้เพลงนี่
ฮะ
หนูก็ไปแก้สงครามหมดแล้วเนาะ
โอ้ย
คอย
น้องธิดาร้องเพลงเพราะมากจ้ะลูกสาว
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆสิได้ฟังทุกเพลงนั่นละ ใจเย็นค่ะเดี๋ยวได้ฟังทุกเพลงเนาะ
ใจเย็นๆเด้อครับใจเย็นขึ้นน้ำลวกไก่นี่แหละเดี๋ยวสิได้ฟังพร้อมกันพุ่นละเดี๋ยวให้น้องธิดาเล่าเพิ่นไปทองซะก่อน
ปีใหม่นี่มีงานอยู่ไสแน่
อุ้ย
มีอยู่ใส่ในล่ะ
หนูบ่ได้หูเด้
เอาวางสั่น
หนูบ่ได้ไปตรวจเนาะ
โอ
วันที่สามสิบเอ็ดอยู่อำเภอ
้ย
แม่สิได้ขึ้นบ่เนาะกันทะลักอยู่เนาะบ้านนี้
อืม อืมอยู่กันทะลักบ่อนกล้าไปอยู่บ่
สามเอ็ดอยู่กันทะลัก
มองก็ปุ๊บบับบุบบับ
กันทะล่มหรือกันทะลัก กัน
กันทรลักษ์กับกันทรลมก็ไม่ต่างกันนะครับเพราะว่าห่างกันอยู่ประมาณห้าสิบหกสิบโล
ร้องครึ่งเพลงก็ได้แล้วก็รีบไป
ห่วยฝ่าไว้ใส่เป็นตะแพงคักอีหลาน้อยเพิ่นว่า
ตรงที่เขากำลังรบกัน
บ่แพงหรอกค่ะสองร้อยหนึ่ง
บ่แพงดอกแต่ว่าซุมื้อนี้เลื่อนขั้นแล้วเด้
ละละปันไดล่ะ
เริ่ม เริ่มมาหาแล้วตัว
โอ้ห้าร้อยละบ่
จังบ่ได้ขอดูเพิ่นน่ะ
โอ้ ยเนาะ
ค่าหยังบุ
เอ้ย
ค่าหมออยู่ไรเสือบ่
บอกบอกพ่อพ่อแม่มาเลี้ยงซอยเนี่ย
เซ เซเว่นเซเว่นแห่งมาไกลแล้ว
หานั่น มันหน่อยโพด
เนี่ยเสียจักบาท
เอาเท่าไหร่คะลูก
เอาหนึ่ง หนึ่งร้อย
หนึ่งบาท โอ้
ลดราคาพร้อมบ่เดี๋ยวมีหอดโปรโมชั่น
จากห้าร้อยเป็นหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยแนวได้แต่ไปเขาเซเว่นไปได้ตั้งแต่หมอยจุไลซื้อมาอันเดียวกันแล้วอยู่เงินอยู่หาสิบเอ็ดบาท
อัน สิบอกให้ฟัง หนูไปตรวจกิจการที่เซเว่นเปิดไม่เกตวันเดย์ไปว่าค่ะ
อืม เออเออว่างเลย
หนูเข้าไปอันเนี่ยพ่อแม่เอฟซีคนนึงมาถึงว่า
อืม
ที่ดาเล่าใส่เกือบอันใส่เกือบคนละกิ้งใส่เกือบมาถือคู่น่ะ
อืมตอนนั้นแมนมาบอก
อัน ครั้งนึงหนูใส่เกือบแปะครั้งนึงหนูใส่เกือบไม้เหียน หมอมาเห็นเกือบหนูเนาะ
ฝ้าวบ่ ญาติ
เทียน
ญาติมาท่านปีปาดให้จังได
เดี๋ยวมาท่านผิดบาทก็เลยป่าอยากจะผีไปปลาก้อนมาหนูก็อยากไปเตือนกิจการแล้วก็ไปรับผีปาดพ่อมานี่
อื ม
เกิบที่ สีอันนั้นนะคะเกิบไปพึ่งที่หนูเอามาจากวง
ยายเห็นอยู่ ยายเห็นอยู่
ข้างหนึ่งเป็นดาวเทียม
นี่
ล่องดอกสะแบงบ่ลืมต้นแน่สิให้มาไล่สองร้อยพะนะ
เป็นดาวเทียมทางนี้
เฮ็ดทางใดบาท ลองได้พอ
ได้ ได้
บุ้ย
อุ้ยจับไป
อุ้ยได้พะนะ
บอกว่าไงได้เมื่อละ
เอาได้ก็ได้ตัว เมื่อใดสิมาเล่นทางศรีสะเกษ
วันที่
แน่บ่น้อ
วันที่สามสิบ
แต่บ่รู้ว่าสิ
กันทาอะไรนะครับ
กันทลาลม
กันทลาลม
โอ้ยคือเชื่อนกันทะละล่มกันทะลุล่ม
ทินสีปีแล้วนั่นย่างดีๆเด้อไปเที่ยวนั่น
เอออันถ้าไปในระวังมินอันอย่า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 วังเหยียบ